เมื่อเราจากโลกนี้ไปแล้วเราได้ใช้เงินหมื่นเราได้ใช้เงินสามสิบบาทบัตรประชารัฐได้สามร้อยบาทห้าร้อยบาทเนี่ยพอลูกลูกรุ่นไหนของเราก็ไปใช้หนี้แทนเรานะ ประเทศเราจะอยู่อะ
แล้วเป็นแม่ละแม่เรา
ประเทศเราจะตกเป็นเมืองขึ้นของประเทศไทยไม่รู้เลยหนี้อยู่เยอะ
แม่แต่เราที่ผ่านมาก็ฉันยังพูดดีเรื่องบ้านที่ดีอาคุยนะมั้งเราไปเราบ้านที่ดีอำลาบุญแม่ดูนะมั้ง
เป็นหนี้เขาเนี่ยเวลา ทั้งประเทศมีข้าวเท่าไหร่มันเอาหมดเนี่ยใช้หนี้อ่ะ
เราไปเราได้
เงินไม่มีให้เอาของอ่ะ แล้วจะกินอะไรกันล่ะ
แล้วอยู่เราไปยาบุญมั้งโอเคแม่ดูนะมั้ง
ระวังให้ดีนะพระธรรมบอกเตือนแล้ว
เออไม่ได้อยู่อายุทางเอเลย
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำคืออธิษฐาน
แล้วแต่เรื่องบ้านเนี่ยคือการชิมผ่านแล้วอยู่บนยาบุญ
ทั้งหมดบนประเทศไทย และข้อที่หก
แล้วคุณเนี่ย
พระเจ้าพูดอีก พระเจ้าตรัสพระดำรัสของพระเจ้าเป็นพระดำรัสที่บริสุทธิ์ เป็นเหมือนเงินหลอมให้บริสุทธิ์ในเตาไฟบนแผ่นดินโลกแล้วถึงเจ็ดครั้ง จบตรงนี้ก็ได้นะพูดถึงนะเดี๋ยวแม่จะจบในข้อที่แปดพอดีหมดตอนนี้เทศนาหนึ่งบท อ่านภาษาปัตยอลูกข้อที่หก
You are the do ni then ni da do so di
ดาไปไหนลูกดาขอน้ำให้กินหน่อยลูก
di si le di si le abada a so di ko le kha bu le ho kun ni bro a ko ni lo
อาเมน อาเมน ไลพี่หมวยทุกคนฟัง
我过来了个那么。
พระดำรัสของพระเจ้าเป็น คำพูดของพระเจ้าสิ่งที่เราฟังเนี่ยสิ่งที่อยู่ในเล่มนี้ไม่ว่า พี่หมวยหรือว่าอะไรจะอ่านออกหรือไม่หรือมีเวลาอ่านเปล่าแต่จะบอกให้ทุกครั้งที่มาอยู่ที่นี่จะได้ฟังสิ่งที่อยู่ในนี้
นะพวกเราเดี๋ยวเราไปให้ไปเนี่ยเออเออนะพวกเราจะอยากดูท้า
คือพระคือพระคำคือคำของคำพูดของพระเจ้า
แกแล้วจะอยากดูท้ามั้
ไม่ได้พูดออกมาแบบเป็นพระเจ้าแล้วพูดอะไรก็พูด
ไม่แล้วที่เราได้ได้ได้เลยนะ
แต่เป็นคำพูดที่บริสุทธิ์
มีแต่ดูละชอ
บริสุทธิ์แค่ไหน
ชอชอ
ไม่ได้เอายาฆ่าเชื้อลงไปเอาอะไรนะเลตตอนใช่ไหมเลตตอนนะเลตตอนฆ่าเชื้อเลตตอน
แล้วมีแบบเรื่องด้านละ
เอาแอลกอฮอล์
อ่ะ
อ่าอะไรต่างๆเกลือ อ่า
มีแบบบางคนละอาเยบียดีอีตา
เอาไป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 เป็นฆ่าเชื้อไม่ใช่ไม่ใช่แต่ว่า
ดีเกิดมั้ง
เอาไปหลอมให้บริสุทธิ์บนเตาไฟ บนแผ่นดินแล้วถึงเจ็ดครั้ง
เออวันนี้เราเออจะอยากเอาดูเลยมั้งก็ชอบที่ตะจี
เลขเจ็ดเป็นเลขที่สมบูรณ์นะ
จีละมลา จีละมลากัวแล้วก็หมุนวิ่งร้อนมั้ง